อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุลักษณ์แจ่มจำรัดนะคะ เป็นนักวิจัยอยู่ที่หน่วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ ก็จะเล่าถึงเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก่อนนะคะ ก็คือขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะ เราก็ต้องอันดับแรกเลยต้องดูแม่พันธุ์ก่อน ถ้าแม่พันธุ์เราจะดูไว้ว่าแม่พันธุ์ต้องเป็นพันธุ์ดีให้ผลผลิตสูง แล้วก็ปลอดโรค หมายถึงว่าปราศจากโรคค่ะที่จะนำมาทำค่ะ ทีนี้เราก็นำหน่ออ่อนของแม่พันธุ์ที่ดีแล้วนะคะ มาทำการขั้นตอนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ โดยการที่ผ่านการฟอกฆ่าเชื้อนะคะ ฟอกฆ่าเชื้อโดยการที่เราเอาหน่ออ่อนเนี่ยมาลอกให้เหลือแต่ตายอดและตาข้างนะคะ จากนั้นนะคะเราทำการฟอกฆ่าเชื้อเสร็จแล้วตัดแบ่งชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานำเลี้ยงในอาหารวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วเรานำมาเลี้ยงในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิและแสง อุณหภูมิที่เราใช้ก็ประมาณ 26-28 องศานะคะ แล้วก็แสงประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ลักซ์นะคะ เลี้ยงตรงนี้ไปประมาณสัก 8-10 เดือน แล้วก็นำมาสู่กระบวนการชักนำให้เกิดรากนะคะ ตรงเกิดรากเนี่ยเราก็ต้องมีสูตรอาหารที่เหมาะสม เพื่อที่จะให้เกิดรากได้เยอะ แล้วก็ต้นที่เจริญเติบโตและแข็งแรงค่ะ ข้อดีข้อเสียของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ข้อดีเลยเราบอกไปแล้วว่าเราคัดพันธุ์ดีมา พันธุ์ดีซึ่งปลอดจากปราศจากโรคแล้วก็ให้ผลผลิตสูง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้นกล้าที่ได้น่ะ ก็จะมีความที่ปราศจากโรคแล้วก็ให้ผลผลิตสูงนะคะ แล้วก็ต้นกล้าเนี่ยเรามีอายุใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเราจะคาดการณ์ในการที่ ตกเครือหรือผลผลิตอะค่ะได้ว่าจะออกช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของเชิงการค้า แล้วก็ถ้าในเรื่องของต้นกล้าจากธรรมชาติเนี่ยค่ะมันจะมาจากหลายแหล่งหลายแหล่ง ซึ่ง จะเดาไม่ได้ว่าอันนี้มาจากอายุเท่าไหร่เวลาการปลูกเนี่ยมันอาจจะ การคลาดเคลื่อนการตกเครือเนี่ยอาจจะไม่พร้อมกัน คุณภาพของผลซึ่งแม่พันธุ์เป็นพันธุ์ดีแล้ว เพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่า 80% ผลผลิตจะได้เปอร์เซ็นต์ตามแม่คือผลผลิตดีกว่า แต่ว่าจากแหล่งพันธุ์ซึ่งเราอาจจะไปขุดมาจากสวนนั้นสวนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าแม่พันธุ์เนี่ยเขาดีไหมหรือข้อเสียอาจจะมีแบบแฝงโรคมาด้วยเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ก่อเกิดโรคในแปลงปลูกได้ ปัจจัยในการย้ายปลูกกล้วยนะคะหนึ่งในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็แสงแล้วก็ความชื้นแล้วก็วัสดุปลูกค่ะคืออุณหภูมินะมีผลต่อการย้ายปลูกมากเพราะว่าถ้าอุณหภูมิสูงมันจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยชะงักหรือ เหี่ยวตายได้ดังนั้นเราในโรงเรือนของเราก็ต้องมีการปรับสภาพหรือการพ่นหมอกควันเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยเหมาะสมแล้วก็มีความชื้นสัมผัสสูงค่ะแสงก็เหมือนกันถ้าเราได้แสงมากเป็นต้นเนื้อเยื่อมันออกมาแล้วมันต้นมันเป็นต้นอ่อนนะคะ แสงมันอาจจะแรงมากเกินไปเราอาจจะต้องมีการกางสแลนบ้างก็คือสแลนในช่วงที่ ต้นอ่อนอย่างเงี้ยค่ะที่ยังอยู่ในที่ควบคุมอุณหภูมิอยู่อะค่ะก็ประมาณสัก ใช้สแลนกลางที่ 60-70% แต่ว่าต้องมีอยู่ใต้หลังคานะคะตรงนี้มันไม่สามารถที่จะโดนฝนได้เพราะว่าการที่ฝนกระแทกใส่เงี้ยมันจะทำให้ต้นกล้าเนี่ยตายได้แล้วก็ในเรื่องของวัสดุปลูกอีกเหมือนกันถ้าเราไม่ทดสอบคุณภาพเลยค่ะ อย่างเช่น ขี้เถ้าแกบเนี่ยค่ะขี้เถ้าแกบที่เผามาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นขี้เถ้าแกบใหม่เนี่ยเราต้องมีการแช่น้ำก่อนในการที่นำมาใช้ประมาณสัก3วันแล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะแต่ว่าถ้าเราทำในปริมาณเยอะๆในเชิงธุรกิจค่ะเราอาจจะต้องสั่งมาเยอะๆเลยหลายๆตันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-6 เดือนให้ผ่านช่วงฤดูฝนไปค่ะพวกฝนเนี่ยมันก็จะช่วยชะล้างให้ค่าความเป็นกรดด่างเนี่ยลดลงสามารถที่จะเหมาะสมต่อการปลูกกล้วยได้ค่ะ อันดับแรกเลยแตกต่างกันเพราะว่ากล้วยจากหน่อที่ธรรมชาติเนี่ยค่ะ ขนาดที่เอามาปลูกเป็นหน่อเนาะที่เราเคยเห็นตามทั่วไปที่เขาปลูกค่ะก็ประมาณสูงประมาณ 50-100 เซนค่ะก็คือประมาณนี้แต่ว่าถ้ากล้วยจากเพาะเลี้ยงเยื่อต้นความสูงประมาณแค่30 เซน30 เซนแล้วก็ในช่วงแรกอะค่ะกล้วยของเราอะค่ะที่เราจะสามารถที่จะย้ายปลูกได้เนี่ยต้นประมาณ30 เซนลงแปลงค่ะตรงนี้มันจะมีข้อแตกต่างตรงที่ตรงต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงในช่วง3 เดือนแรกแต่ถ้าต้นจากธรรมชาติเนี่ยสามารถลงแปลงได้เลยแต่ว่าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะขาดน้ำไม่ค่อยได้มันจะต้องดูแลเป็นพิเศษแต่พอเลยจาก3 เดือนปุ๊บอะค่ะต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย ที่เราเลี้ยงดูนะคะก็คือต้นมันจะแซงหมายถึงว่ามีความเจริญเติบโตดีกว่าต้นในหน่อธรรมชาติค่ะแล้วก็อีกอันนึงคือการคาดการณ์ในการตกเครือเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยมันจะตกเครือใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นจากต้นธรรมชาติเนี่ยมันจะตกเครือไม่พร้อมกันเนี่ยค่ะก็เลยคาดการณ์ในเรื่องของการตลาดยากค่ะถ้าจากต้นกล้วยจากเพาะเลี้ยงเยื่อเลยประมาณ3 เดือนใช่ไหมย้ายปลูกจากอยู่ในขั้นตอนของเรานะประมาณ3 เดือนก็คือย้ายปลูกปุ๊บ ถ้าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่เงี้ยประมาณ 6-8 เดือนเนี่ยตกเครือแน่นอน ใช้คำว่าออกผลผลิตนะคะแน่นอนก็คือประมาณนี้แต่ถ้าเป็นจากหน่อธรรมชาติอาจจะทั้ง6 เดือน7 เดือน8 เดือนหรือ9 เดือน10 เดือนเงี้ยค่ะไม่แน่นอน ถ้าในเรื่องความเสี่ยงนะคะก็คือ เสี่ยงตั้งแต่ในขวดเลยค่ะในขวดเนื้อเยื่อแบบนี้เลยค่ะก็คือถ้าขวดเนื้อเยื่อแบบนี้ถ้าเราทิ้งไว้นานเกินถือว่าจริงๆแล้วกำหนดเขาย้ายปลูกประมาณ1เดือนใช่ไหมคะแต่เราทิ้งไว้นานประมาณสัก2เดือนค่ะรากก็จะดำตรงนี้ก็จะทำให้การย้ายปลูกเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การรอดชีวิตน้อยนะคะตรงนี้ก็ต้องคือระวังตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็หนึ่งอันดับแรกเลยคือต้องมาปรับสภาพพืชก่อนที่จะย้ายปลูกจริง บางคนนะคะเขาก็ชอบเอาไปปลูกก่อนเลยแต่จริงๆแล้วต้องปรับสภาพก่อนเพราะว่าเกิดมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าพืชน่ะอยู่ในห้องควบคุมอุณหภูมิและแสงใช่ไหมคะอยู่ใน เสร็จแล้วพอมาอยู่ในสภาพแวดล้อมข้างนอกพอมาเจอสภาวะแวดล้อมข้างนอกปุ๊บเขาก็จะเกิดการ เขาเรียกอะไรนะปรับตัวไม่ทันค่ะเพราะนั้นก็เราต้องมาปรับสภาพไว้ในโรงเรือนก่อนที่จะเตรียมมาย้ายปลูกค่ะประมาณสัก 2-3 วันค่ะที่จะนำมาปลูกจริงค่ะวิธีการปรับสภาพนะคะเราก็นำขวดเนื้อเยื่อแบบนี้ค่ะมาไว้ที่โรงเรือนที่พรางแสงนะคะที่เป็น สภาวะแวดล้อมสภาวะอากาศจริงอะค่ะแบบนี้ประมาณสัก 2-3 วันตั้งทิ้งไว้นะคะแล้วแต่สายพันธุ์ถ้าบางสายพันธุ์ที่ดูแล้วยากอะค่ะเราก็ต้องเอาไว้นานขึ้นค่ะอาจจะสัก7วันก็ได้แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกวันรุ่งขึ้นนะคะตอนกลางคืนเราให้ตอนช่วงเย็นก็ได้คลายฝาเกลียวก่อนเพื่อจะให้อากาศเนี่ยเข้าไป เหมือนพืชก็จะค่อยๆได้รับอากาศเข้าไปอะค่ะมันก็จะทำให้พืชเนี่ยปรับตัวได้กว่าจะถึงเช้าเนี้ยก็ต้องหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นพืชก็สามารถที่จะเริ่มปรับตัวได้ค่ะ ในเริ่มแรกเลยค่ะตั้งแต่เริ่มสูตรออกรากเลยค่ะ1เดือนอยู่ในห้องแลบเนาะ1เดือนคือสูตรออกรากเนาะตรงนี้แล้วก็ย้ายมาทำการย้ายปลูกปุ๊บขั้นตอนเลยค่ะประมาณ3เดือนถึงจะได้ต้นประมาณ30เซนค่ะ30เซนต้องเป็นต้นกล้าแบบนี้ค่ะประมาณ 25-30 เซนอันนี้ประมาณสักเดือนครึ่งค่ะ นี่ประมาณ2เดือนกว่าๆยังไม่ครบ3เดือนค่ะขบวนการทั้งหมดเดี๋ยวเปรียบเทียบกันก่อนว่าถ้าจากต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อใช่ไหมคะประมาณ3เดือนเนาะที่ลงย้ายปลูกสามารถลงแปลงปลูกได้แล้วก็ ถ้าเป็นกล้วยหอมกับกล้วยไข่ประมาณ8เดือนถึง ออกผลผลิตนะคะจนแก่ก็ประมาณสัก10 เดือนถึง12 เดือนประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าจากหน่อธรรมชาติเองเนี่ยระยะเวลาใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะออกช่วงไหนประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอันนึง มันอย่างกล้วยนะคะสามารถปลูกในช่วงได้ทุกฤดูกาลถ้ามีน้ำเพียงพอนะคะแต่ถ้าแนะนำก็เป็นช่วงฤดูฝนนะคะแต่ถ้าเรามีน้ำเพียงพอค่ะสามารถที่จะปลูกได้ช่วงทุกฤดูกาลเลยเพราะว่า กล้วยมันต้องการน้ำนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราปลูกได้ทุกช่วงเนี่ยค่ะอาจจะได้กล้วยที่ราคาสูงขึ้นค่ะแต่ถ้าทุกคนปลูกในช่วงที่ฤดูฝนมันก็จะพร้อมกันเพราะฉะนั้นผลผลิตมันออกพร้อมกันปุ๊บทำให้ราคาไม่สูงมากค่ะ คือวิธีค่ะก็เหมือนเดิมเลยคืออันดับแรกตั้งแต่ในห้องแลบเลยเวลาเราทำสูตรอาหารที่จะทำให้เกิดออกรากค่ะเพราะว่าบางสูตรอาหารทำให้เกิดรากอย่างเดียวแต่ว่าต้นกล้าไม่แข็งแรงนะคะตรงนี้เราก็ทำตั้งแต่ในสูตรออกรากเลยทำให้ต้นกล้าออกรากเยอะแล้วก็ต้นกล้าเนี่ยแข็งแรงมีใบกลางสวยต้นสูงค่ะตรงนี้ก็จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์การย้ายปลูกแล้วรอดนะคะจากนั้นก็ต้องมาปรับสภาพเหมือนที่กล่าวไปข้างต้นแล้วค่ะปรับสภาพเนื้อเยื่อให้เหมาะสมนะคะจากนั้นพอปรับสภาพเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำขั้นตอนการย้ายปลูกให้เหมาะสมตามที่กำหนดไว้นะคะแม้กระทั่งในเรื่องของการดูแลอย่างหลังจากย้ายปลูกเองก็ต้องตรงกำหนดเวลาถ้าเราดูแลไม่ตรงกำหนดเช่นการรดน้ำใส่ปุ๋ยไม่ตรงเนี้ยมันก็จะเกิดการทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตได้ค่ะ มันก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่ช้าลงหรือต้นเนี่ยอาจจะแกลนได้ค่ะถ้าจากในห้องแลบใช่ไหมคะซึ่งเกษตรกรทั่วไปเนี่ยไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรามีเกษตรกรมาหาเราเนาะเราเปิดบริการวิชาการเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็มาให้เราทำให้สามารถที่จะมาซื้อต้นกล้าที่เราได้เลยค่ะหรือเขาจะมีพันธุ์พิเศษของเขามาก็ได้นะเป็นพันธุ์ดีของเขาที่คาดการณ์เงี้ยเราก็สามารถที่จะรับทำรับบริการที่จะเพาะเป็นเนื้อเยื่อให้เขาแล้วก็ให้เขาไปย้ายปลูกเองได้ค่ะเราก็สอนเทคนิคไปค่ะเขาก็สามารถที่จะไปย้ายปลูกเองได้หรือถ้าบอกว่าให้เราย้ายปลูกให้เราก็สามารถที่จะย้ายปลูกให้ได้เลยก็จะเป็นต้นกล้าที่เราคุยกันประมาณ 25-30 เซนให้ไปประมาณนี้ค่ะ วิธีการที่เราย้ายปลูกนะคะพืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะจะใช้วิธีการคล้ายๆกันเลยค่ะเหมือนกันที่เกริ่นไปแล้วคือต่างกันตรงที่วัสดุปลูกค่ะอย่างเช่นไม้ดอกไม้ประดับเลยอะค่ะอย่างเช่นพวกไม้ใบอะเราก็ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งไม้เนื้อแข็งตอนนี้กำลังเป็นไม้ที่นิยมเลยคือไม้ที่ปลูก เป็น ไม้ที่จะไปปลูกเป็นคาร์บอนเครดิตเงี้ยพอเราทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ต้องทำขั้นตอนนี้เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต่างตรงที่วัสดุปลูกหรือระยะเวลาการเปิดถุง ค่ะหรือการปรับสภาพเนี่ยการปรับสภาพขวดเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะอาจจะต้อง มากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญคือสูตรอาหารที่จะชักนำให้ออกรากค่ะอันนี้ไม่เหมือนกันแน่นอนต้องดูลักษณะโครงสร้างของพืชด้วยว่าเป็นแบบไหนเป็นพืชยืนต้นนะเป็นพืชประดับทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพื้นฐานตรงนี้ไว้ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมีผู้ช่วยนะคะที่จะมาช่วยย้ายปลูกให้เรานะคะก็ชื่อคุณนิวัฒน์กระทุ่มนัทนะคะ ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่การเกษตรของเราค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมาสาธิตในการย้ายปลูกกล้วยให้เราดูนะคะคือขวดเนื้อเยื่อที่เห็นนะคะที่พี่เขาโชว์อยู่เนี่ยค่ะก็คือเราผ่านการปรับสภาพแล้วนะคะที่จะนำมาย้ายปลูกทีนี้วิธีการย้ายปลูกปุ๊บเราจะต้องคลายฝาเกลียวแล้วก็ดึงเนื้อเยื่อลงล้างน้ำก่อนนะคะ ค่ะเราดึงเบาๆเนาะเพราะว่าถ้าเราดึงแรงตั้งแต่เริ่มต้นนะคะต้นมันก็จะหักตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะแล้วก็ดึงมาเบาๆแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ล้างน้ำนะคะล้างน้ำ2ครั้งน้ำแรกเนี่ยค่ะพยายามล้างวุ้นออกให้เกลี้ยงนะคะคือตัววุ้นเนี่ยมันเป็นอาหารวุ้นใช่ไหมคะซึ่งมีองค์น้ำตาลเป็นองค์ประกอบเพราะฉะนั้น ถ้าเราล้างไม่เกลี้ยงปุ๊บอะพวกจุลินทรีย์เนี่ยมันก็จะมาเกาะกินที่รากเพราะฉะนั้นทำให้ก่อเกิดโรคได้แล้วก็ทำให้ต้นกล้าของเราเนี่ยตายได้นะคะเราก็เลยจำเป็นที่ต้องล้างให้ละเอียดค่ะล้างให้สะอาด แต่ถ้าทำเวลาเราทำจริงเราล้างเป็นพันต้นเราก็อาจจะต้องใช้น้ำไหลผ่านแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นการสาธิตหรือเกษตรกรเพิ่งเริ่มหัดใหม่เงี้ยค่ะเราสามารถทำน้ำเป็น2กะละมังแบบนี้ง่ายกว่านะคะแล้วก็ล้างรากนะคะถ้าเราเจอใบที่มันเป็นสีน้ำตาลหรือใบเหลืองสามารถดึงออกได้เลยนะคะ ค่ะแบบนี้ แต่ถ้าเราปลูกในระยะเวลาที่กำหนดไว้ประมาณ1เดือนเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีใบเหลืองรากก็จะไม่ดำก็ตรงนี้ก็จะไม่ต้องเด็ดอะไรทิ้งมากนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะเราจะพักไว้ในตะกร้าแบบนี้เนาะในกรณีที่เราปลูกน้อยนะคะแต่ถ้าเราปลูกเยอะปุ๊บอะเป็นพันต้นขึ้นไปเราต้องมีกล่องพลาสติกค่ะคุมไว้เพื่อแล้วก็หล่อน้ำไว้แล้วก็เอาต้นกล้าพักไว้ในนั้นค่ะไม่งั้นถ้าเราล้างทิ้งไว้แบบนี้นานๆปุ๊บตัวพืชเนี่ยค่ะเขาจะมี เวลาเขาอยู่ในขวดความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็เกิดการคายน้ำได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพืชมาอยู่ข้างนอกเนี้ยมันจะปรับตัวยากนะคะก็เลยต้องรีบทำให้เสร็จหรือถ้าเราทำไม่เสร็จก็ต้องมีกล่องคุมให้เรียบร้อยค่ะค่ะทีนี้เราก็ตอนเราจิ้มลงดินเนาะทีนี้เราอาจจะตอนดิน วัสดุปลูกของเราอะค่ะ ที่เราใช้ก็จะมีวัสดุปลูกก็จะเป็นขี้เถ้าแกลบแกลบดิบแล้วก็ดินร่วนนะคะตรงนี้เราก็ผสม พี่แคปปลูกไปก็ได้เลยค่ะ ค่ะก็คือเรามีตัวเป็นตะเกียบก็ได้นะคะจิ้มลงไปเพื่อนำร่องให้ตัวต้นพืชเนี่ยลงไปได้ง่ายแล้วก็ตอนจิ้มลงไปค่ะพยายามจิ้มเบาๆหรือจะมีสังเกตนะคะพี่เขาจะมีมือประคองลงไปจิ้มลงไปที่ก้นถุงเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้โคนพืชหักได้ตรงนี้ก็จะตายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะนี่ก็ต้องระวังนะคะแต่เนื่องจากพี่เขาชำนาญเขาทำเร็วนะคะก็เนี่ยค่ะเราทำแบบนี้จนเต็มตะกร้าเลยนะคะแต่ขอเล่าเรื่องวัสดุปลูกต่อเนาะก็คือวัสดุปลูกค่ะตอนที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเราต้องมีการผสมน้ำก่อนเพื่อที่จะให้มีความชื้นในวัสดุปลูกคือปกติบางที่เขาอาจจะผสมแล้วค่อยมาลดน้ำทีหลังแต่ว่าความมันจะไม่ทั่วถึงในถุงเพราะเราก็เลยต้องผสมดินก่อนผสมน้ำในดินก่อนในวัสดุปลูกก่อนให้มีความชื้นพอประมาณนะคะประมาณ 80% ก่อนนะคะแล้วก็มากรอกลงถุงแบบนี้นะคะ
ดินที่เรามาปลูกนี่มีสูตรยังไงมั่งคะ
ก็จะมีขี้เถ้าแกลบแกลบดิบแล้วก็ดินร่วนค่ะต้องระวังจริงๆคือเรื่องขี้เถ้าแกลบห่วงมากนะคะก็คือถ้าขี้เถ้าแกลบเนี่ยเหมือนที่เกริ่นไปข้างต้นนะว่าถ้าเราดูแลไม่ดีหมายถึงว่า มันเป็นของใหม่มาปุ๊บอะเราปลูกเท่าไหร่ก็ตายหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องมีการปรับ ต้องมีการ แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะถ่ายน้ำทิ้งก่อนหรือต้องซื้อทิ้งไว้ให้ฝนชะล้างไปก่อนเนาะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นข้อเล็กๆแต่ว่าอันเนี้ยเราเคยทำแล้วเสียหายหมดเลยนะคะก็ต้องระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นการปลูกแต่ละครั้งถ้าเราปลูกล็อตใหญ่ค่ะต้องเอาพวกขี้เถ้าแกลบเนี่ยมาวัดค่าความเป็นกรดด่างก่อนนะคะ อันนี้ก็พี่เขาทำไปเรื่อยๆค่ะตะกร้าของเราเนี่ยประมาณ30ถุง ค่ะเอาไปค่ะให้เต็มตะกร้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมดินไว้ก่อนเลยดินพวกนี้เราจะเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าพอเราถึงที่เขาจะย้ายปลูกเราก็ล้างและปลูกลงทีเดียวให้เสร็จภายในวันนั้นนะคะสังเกตรากนะคะรากเขาจะไม่ดำนะคะเป็นขาวขาวต้องเป็นขาวขาวนวลๆแบบนี้นะคะ
เตรียมดิน อันนี้มันใช้ไม่ได้
ค่ะ
ให้เขาดู
ก็ไม่เป็นไรอันเนี้ย
คืออันเนี้ยมันคือใช้ไม่ได้
ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีรากเราก็ทิ้งไปเลย
ก็มันไม่เต็มร้อยมันไม่100%มันไม่ขึ้นเลย
ใช่ ค่ะ
ก็ทิ้งไปได้เลย
ก็ทิ้งเลยแต่ถ้าเราแบบว่าเราซื้อสมมติว่าเกษตรกรไปซื้อต้นตามท้องตลาดมาสัก10ต้นเนี้ยค่ะเราสามารถใช้ที่เป็นแก้วกาแฟค่ะ
อือฮึ
มีฝาครอบนึกออกไหมคะเราก็เอาถุงแบบนี้ใส่ลงในแก้วกาแฟแล้วก็ใช้ฝาครอบได้เลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เรียบร้อย
ทีนี้พอเราปลูกครบแล้วใช่ไหมคะเนื่องจากเราต้องช่วยเขาและเพราะตอนนี้พืชเขาคายน้ำตลอดเวลาเลยเพราะว่าอากาศข้างนอกของเราเนาะ30กว่าองศาค่ะทีนี้เราต้องมีการคลุมถุงพลาสติกค่ะ
ขอ ตอนคุม
ทีนี้ก่อนที่เราจะคลุมนะเราสเปรย์น้ำให้ชื้นก่อนนะคะเพราะว่าเราจะอยู่ในนี้2สัปดาห์นะคะ จะไม่เปิดรดน้ำเลยนะแต่ถ้าเราเวลาเราปลูกเยอะๆจริงๆเราจะใช้ฝักบัวที่เป็นรูถี่ๆอะค่ะเป็นฝอยๆแล้วก็จะลดเบาๆอะค่ะถ้าตอนขั้นตอนนี้เราไม่ควรแนะนำลดแรงเพราะว่าการกระแทกลงไปอะทำให้ดินแน่นด้วยแล้วก็รากเนี่ยมีการกระทบกระเทือนก็ทำให้ต้นกล้าไม่โตนะคะ
ละเอียดใช่ไหม ขอถุงหน่อยครับ
ค่ะ ก็คลุมถุงพลาสติกใสนะคะ จะเกะกะไหม แต่ถ้าเรามีโรงเรือนที่ควบคุมอุณหภูมิได้ก็ไม่ต้องคลุมถุงพลาสติกแบบนี้เนาะอันนี้ใช้ไว้ในที่โรงเรือนได้เลยนะคะแต่ถ้าเราไม่มีปุ๊บโรงเรือนก็ราคาสูงเราทำแบบนี้ได้เลยค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วก็ต้องมีตัวที่ค้ำ
มันต้องเป็น ท่อถ้าเป็นไม้มันจะเป็นเชื้อรา
เป็น เราใช้เป็นพวกท่อไนล่อนก็ได้ค่ะแบบนี้ค้ำไว้เราจะไม่ใช้ไม้ค้ำเพราะว่าไม้เวลาโดนน้ำแล้วมันจะเป็นเชื้อรามันก็จะทำให้ก่อเกิดโรคได้
ถ้าเป็น ใช่ถ้าเป็นพวกนี้ เชื้อรามันเกิดได้
ค่ะ จะเสร็จแล้วเราก็ค้ำไว้แบบนี้เนาะทำไมต้องค้ำเพราะว่า เวลา เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนเนาะเวลาที่เราคุมอุณหภูมิใช่ไหมไม่ให้มันร้อนเกินเราต้องมีการสเปรย์น้ำเวลาสเปรย์น้ำปุ๊บอ่ะมันก็จะกระแทกกับที่ถุงใช่ไหมคะถุงมันก็จะยุบตัวลงเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวนี้ค้ำไว้เพื่อที่จะไม่ให้ถุงเนี่ยกระแทกกับใบพืชแล้วก็ต้องเป็นถุงใสเพราะว่าพืชก็ต้องการสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะคะในการเจริญเติบโตเนาะก็คือประมาณนี้เราจะทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณ2สัปดาห์นะคะอยู่ในโรงเรือนที่ มีหลังคาแล้วก็พรางแสงที่ 60-70% นะคะตรงนี้ประมาณ2สัปดาห์ทีนี้สมมุติว่าเราครบ2สัปดาห์แล้วเนาะก็ต้องคลายปากถุงคลายปากถุงเราควรคลายช่วงเย็นเพราะว่าช่วงเย็นปุ๊บอะอุณหภูมิก็จะเย็นใช่ไหมคะพืชก็จะค่อยๆปรับตัวกว่าจะถึงเช้าใช่ไหมคะปรับตัวได้ทันแต่ถ้าเราเปิดช่วงเช้าปุ๊บ10 โมงก็ร้อนแล้วเพราะฉะนั้นต้นก็จะเหี่ยวแล้วเราดูง่ายๆต้นมันจะเหี่ยวลงหรือใบจะห่อตัวกันนะคะอันนี้คือเราต้องปิดปากถุงแล้วเราก็จะเปิดแค่นี้เนาะไม่ได้ออกจากถุงนะคะเราจะเปิดปากถุงไว้วันนี้ช่วงเย็นนะคะทีนี้พอวันรุ่งขึ้นเรามาดูปุ๊บถ้าพืชเรายังคงสภาพเดิมไม่เหี่ยวลงหรือใบไม่ห่อลงเงี้ยค่ะเราก็จะค้างไว้อย่างนี้ประมาณให้ครบ1เดือนนะคะแต่ทีนี้ช่วงนี้เราก็อาจจะเติมน้ำได้แต่ก็ต้องเบาๆนะคะ ทีนี้พอประมาณเราดูแลพืชตั้งตัวได้ประมาณ2สัปดาห์ประมาณ 3-4 วันเนาะเราเริ่มให้ปุ๋ยแล้วค่ะก็ปุ๋ยที่ให้ก็ประมาณสูตรเสมอเนาะ16 16 16 ประมาณนี้ ไม่ใส่เยอะประมาณสัก 2-3 เม็ดพอนะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็ไม่ให้ถึงโดนโคนต้นนะคะให้บริเวณรอบๆใช้ตะเกียบเขี่ยก็ได้ค่ะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่เขาทำ ถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยค่ะก็จะยงไปแล้วก็ ประมาณนี้เรียบร้อยทีนี้พอเราอยู่ตรงนี้ในโรงเรือนที่มีหลังคาเนาะสแลน 60-70% เสร็จแล้ว1เดือนพอเข้าสู่เดือนที่เริ่มเข้าสู่เดือนที่2ค่ะเราจะย้ายมาไว้โรงเรือนแบบนี้ก็คือที่มีสแลน 60% แต่ไม่มีหลังคาแล้วค่ะก็คือมาไว้แบบนี้แล้วก็เอาถุงออกได้เลยนะคะก็จะมาเรียงที่เพื่อจะให้ได้รับแสงโดยตรงเพราะว่าถ้ามันอยู่ในที่ร่มมากปุ๊บต้นกล้ามันจะยืด แล้วมันไม่สมส่วนมันจะทำให้เวลาเราย้ายปลูกอ่ะมันจะตายได้นะคะพอมาอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ปุ๊บเราก็จะต้องให้ปุ๋ยทุก2สัปดาห์ค่ะแล้วก็อาจจะต้องมีการตัดแต่งใบที่เริ่มเหลืองบ้างค่ะเพราะว่าจะทำให้ไม่สะสมโรคด้วยแล้วก็ทำให้โตไวด้วยค่ะ การจัดการโรคและแมลงนะคะจากต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกับต้นกล้าธรรมชาติค่ะการจัดการในแปลงข้างนอกเนี่ย จะคล้ายจะเหมือนกันไม่ต่างกันนะคะก็คือมีการจัดการแบบไหนก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะอย่างเช่น เราก่อนย้ายปลูกลงดินนะคะแนะนำให้ใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาด้วยผสมในดินหรือลดดินลด ไตรโคเดอร์มาที่ต้นนะคะเพราะจะช่วยในเรื่องของรักษาโรครากเน่าโคนเน่าได้ดีค่ะแล้วก็การจัดการการใส่ปุ๋ยอะไรการใส่ปุ๋ยหรือการฉีดยาอะไรเงี้ยค่ะเหมือน จากแปลงข้างนอกเลยค่ะไม่ต่างกันค่ะ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยเนี่ยค่ะจริงแล้วเราตอบโจทย์กับเชิงพาณิชย์เลยค่ะเพราะว่าเวลาเราทำส่งให้ลูกค้าทีนึงให้เกษตรกรทีหนึ่งก็เป็นพันต้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปปลูกลงแปลงเลยค่ะเพราะว่าเราผลิตในปริมาณมากเนาะปริมาณมากและที่สำคัญปริมาณของเราคืออายุเท่ากันเพราะฉะนั้นมันจะคาดการณ์ในการเก็บเกี่ยวได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาการส่งออกปุ๊บอะเขาก็จะกำหนดเวลาเลยว่าสามารถส่งออกได้ช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการวางแผนได้ล่วงหน้าเลยค่ะขอพูดในภาพรวมของกลุ่มเกษตรกรกลุ่ม ภาครัฐและภาคเอกชนละกันแล้วก็พืชที่จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะต้องมีขั้นตอนการย้ายปลูกลักษณะนี้เหมือนกันเพราะอาจจะต่างกันตรงที่วัสดุปลูกเท่านั้นเองแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ออกจากถุงย้ายปลูกค่ะตรงนี้ก็มีใช้คำว่ามาดูงานที่เราแล้วกันค่ะมาให้คำปรึกษาเขาทำเนื้อเยื่อเหมือนกันแต่ว่าย้ายปลูกแล้วเขาตายหมดเลยเขาได้เป็นไงเขาก็เลยมาดูงานที่เราปุ๊บแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็แนะนำไปพอปรากฏว่าเขาไปทำตามเราแล้วมีการย้ายปลูกแล้วรอด 80% ขึ้นไปค่ะ กลุ่มของเราก็จะมีทั้งบริษัทที่เป็นกลุ่มไม้ประดับอะค่ะแล้วก็กลุ่มกล้วยนี่จะเจอกับกลุ่มเกษตรกรที่มาแนะนำบางทีเขาอยากลดต้นทุนว่าถ้าต้นกล้าแบบนี้คือ30 บาทนะแต่ถ้าเราซื้อในขวดประมาณ 12-15 บาทเนี่ยเขาก็ไปย้ายปลูกเองเขาก็มาเรียนรู้กับเรา1วันนะคะบอกเทคนิคตรงนี้ไปปุ๊บเขาก็สามารถที่จะไปย้ายปลูกได้เองแล้วก็สามารถลงแปลงปลูกได้เลยค่ะแล้วก็อย่างมหาลัยที่เป็นเครือข่ายของเราอะค่ะก็จะมาดูเหมือนกันเพราะว่าบางพืชที่เขาทำใหม่ๆเงี้ยเขาทำแล้วเขาย้ายปลูกแล้วตายเงี้ยก็เราก็มาดูแนะนำซึ่งกันและกันไปเหมือนเป็นเครือข่ายซึ่งกันและกันนะคะประมาณนี้ฝากไว้นะคะถ้าท่านใดสนใจที่จะทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยกับเรานะคะก็สามารถมาที่เราได้เลยหรือจะมาซื้อต้นกล้าในขวดก็ได้หรือจากต้นกล้าจากในที่เป็นในโรงเรือนก็ได้นะคะเราก็มีบริการสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะคะก็คือถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์ 086-1681408 ได้นะคะ หน่วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์